ฝากร้านครัวบ้านปุญญาด้วยนะคะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณมารู้จักผู้ชายคนหนึ่งที่ยอมทิ้งเงินเดือนระดับ Area Manager มาขายอาหารแบบ Delivery เพราะเห็นโอกาสในช่วงโควิด คุณต้องรอไว้ที่ผมคิดไว้กัน มุกฝืดมากเลยนะครับเราสองคนเนี่ย คือผมแนะนำให้คุณต้องขึ้นราคาดีกว่านะ สวัสดีครับผมแก้ว วอล์กเกอร์ ผู้ชายอายุ 42 ที่สมองยังเหมือนเด็ก ผมก็ยาวเนี่ยตัดไม่ได้เลยเนี่ย ยุคโควิดเนี่ยออกมาข้างนอกทีไรหาอะไรกินโคตรลำบากเลย ร้านอาหารนั่งกินที่ร้านไม่ได้ จะให้ซื้อไปนั่งกินใต้ต้นไม้เหรอ ก็ต้องมาฝากท้องคงต้องมาฝากท้องที่เซเว่นแล้วก็มานั่งกินหน้าเซเว่นเลย ได้เป็นเบอร์เกอร์กุ้ง วันนี้วันที่ 9 สิงหาคม 64 โควิดก็ยังระบาดหนัก คนติดเชื้อกว่า 20,000 คน คนตายเกือบ 200 ทุกวัน ไม่รู้ว่าพวกเราจะถึงก้นเหวเมื่อไหร่ ทุกคนก็กลัวตายจากโควิด แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือกลัวอดตายด้วย ตอนนี้ธุรกิจเกือบทั้งหมดในไทยย่ำแย่ไปตามๆกัน โดยเฉพาะร้านอาหาร แต่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเห็นโอกาสในช่วงโควิด ยอมทิ้งเงินเดือนในระดับผู้จัดการเขต มาลองทำอาหารเดลิเวอรี่ขาย ผมจะพาทุกคนไปเจอเขา จะพาไปบ้านเลย บ้านที่เขาใช้ทำเป็นครัวในการทำอาหาร เดี๋ยวเขาจะมารับผมที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เดี๋ยวถ้าไปถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วถ้ายังพอมีเวลาเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องตลกให้ทุกคนฟังเรื่องนึง เบอร์เกอร์กุ้งก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ของ CP ทำเอง ถ้าร้านอาหารนั่งกินที่ร้านได้ก็คงจะไม่มีโอกาสได้มาทำอะไรแบบนี้เนาะ ได้ X Ice Chill มากระป๋องหนึ่ง ฉีดเพิ่มความมั่นใจก่อนจะไปเจอผู้ชายด้วย โอเค พร้อมลุยแล้วครับ ไป ตอนนี้ผมมาถึงที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้ว เรื่องตลกที่ผมจะพูดถึงก็คือว่าเมื่อประมาณช่วงอาทิตย์ที่แล้ว รัฐบาลประกาศให้ร้านอาหารที่อยู่ในห้าง นอกจากจะไม่สามารถที่จะนั่งกินที่ร้านได้ ยังไม่สามารถที่จะซื้อกลับบ้าน มันก็เป็นเรื่องตลกที่ว่าคนที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อที่จะซื้อของแล้วก็อยากจะซื้ออาหารกลับบ้านจากร้านค้าด้วย ต้องยืนหน้าร้านสั่งอาหารผ่านทาง Delivery ร้านค้าต้องเสีย GP คนซื้อต้องเสียค่าส่งก็รับอาหารจากไรเดอร์ที่หน้าร้านค้านั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องเล่าตลกนะมันเป็นเรื่องจริง ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยรัฐบาลก็ประกาศให้สามารถที่จะซื้ออาหารจากหน้าร้านกลับบ้านได้แล้ว แต่ว่าต้องเป็นจุดที่กำหนดให้เท่านั้น ตรงนี้คือบริเวณที่ให้ซื้อกลับบ้านได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไรเดอร์ที่มานั่งรออาหาร จะมีลูกค้าบ้างไม่เยอะ ก็ยังน่าดีใจแทนผู้ประกอบการร้านอาหารหายใจต่อได้อีกหน่อยนึง ถึงแม้ว่ายอดขายจาก Delivery จะเป็นเพียงแค่ประมาณสัก 20% จากยอดขายทั้งหมดก็ตาม ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนรถคนที่ผมพูดถึงแล้ว ชื่อคุณต้องนะ ต้องตัวจริงหรือตัวปลอมครับเนี่ย
ตัวจริงครับตัวจริงสวัสดีครับคุณแก้ว
ตัวจริงแล้วมีหลักฐานไหม
มีครับมี
บัตรประชาชนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคไม่เป็นไรผมหยอกเล่นนะครับ <laughs> คุณต้องหล่อกว่าที่ผมคิดไว้แต่ว่าผมจะเตะสกัดขาคุณต้องนิดนึงก็คือว่าต้องมีภรรยาแล้วนะเผื่อสาวๆจะแบบว่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เดี๋ยวให้ผู้ชายสองคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกได้คุยกันจูจีกันหนุงกันหนิงกันก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ครัวบ้านปุญญาเจอกัน ตอนนี้มาถึงบ้านคุณต้องแล้วครัวบ้านปุญญาถ่ายบัญชาการ
ยินดีต้อนรับสู่ครัวบ้านปุญญาครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ซื้อมาเพื่ออยู่อาศัยแหละครับแต่ว่าปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับให้สามารถทำธุรกิจส่งอาหารได้
ที่นี่เนี่ยคุณต้องก็เอาไว้รับลูกค้าที่จะมาทานได้ก็ลูกค้าก็จะนั่งกันที่ด้านหน้านี้เลยเนาะ ตรงนี้ก็นั่งได้
ต้องนะครับนพรุตที่ภัทรเดชาเสวตเจ้าของร้านครัวบ้านปุญญาครับครัวบ้านปุญญานี่มาจากชื่อลูกสาวครับลูกสาวชื่อปุญญาภา
ยอดขาย
พีคสุดต่อวันราวๆหมื่นต้นๆ ตั้งแต่แรกนะครับผมก็เป็นพนักงานเกิดภาวะโควิดลูกสาวเนี่ยก็ต้องเรียนออนไลน์ก็ไม่มีคนดูแลด้วยการได้ทำธุรกิจอาหารอยู่กับบ้านด้วยแล้วก็ได้ดูแลลูกด้วยมันก็ตอบโจทย์เรามองเห็นโอกาสธุรกิจใหม่ๆมันก็เกิดขึ้นเราตัดสินใจลาออกมาเปิดร้านอาหารที่บ้านในช่วงโควิดระลอกหนึ่งเลยครับสำหรับคนที่มีความถนัดของตัวเองอยู่นะครับอยากจะเริ่มทำอะไรตอนนี้ผมว่าให้เริ่มมองได้ละถ้ามีโอกาสผมก็อยากให้เริ่มลงมือทำด้วยความถนัดของเราง่ายนิดเดียวครับก็แค่ลงมือทำ อาหารที่เป็น signature ของร้านนะครับก็จะมีแซลมอนดองซอสเกาหลีผมเป็นคนไปเลือกเนื้อแซลมอนเองใช้ที่เป็นของซาซิมิเอามาดองกับซอสเกาหลีดองในช่อง freeze 12 ชั่วโมงทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแซลมอนดองซอสเกาหลีนะครับราคาอยู่ที่180วิธีกินให้ได้อรรถรสนะครับสาหร่ายนะครับออกมาสาหร่ายนี้เราใช้เป็นสาหร่ายอบเอาข้าวญี่ปุ่นที่โรยงาดำนะครับวางลงไปบนสาหร่ายให้พอดีคำครับแซลมอนนะครับก็วางไปบนข้าวที่เราเตรียมมาบนสาหร่ายกระเทียมครับ สุดยอดของเมนูก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ กุ้งดองซอสเกาหลีกุ้งใหญ่นะครับกุ้งที่เลือกเนี่ยเป็นกุ้งไซส์30ตัวโลเวลากินเนี่ยอาจจะไม่หมดภายในคำเดียวน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแล้วก็ซอสเกาหลีที่รสชาติกลมกล่อมกุ้งดองซอสเกาหลีนะครับราคาอยู่ที่150 บาท สเต็กเซอร์ลอยจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วที่เป็นสูตรเข้มข้นทานคู่กับสเต็กเซอร์ลอยสเต็กเซอร์ลอยจิ้มแจ่วนะครับอยู่ที่159 บาท จริงๆแล้วเมนูนี้เมื่อสมัยก่อนนะครับกินกับซอสเกรวี่ปกติแต่ว่าลูกค้าเนี่ยติดใจจิ้มแจ่ว
เป็นสเต็กแบบไทยๆเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้น้ำจิ้มแจ่วนะครับ
ใช่
น้ำจิ้มแจ่วดูเข้มข้นมากเลยอันนี้เนื้อเซียลอยใช่ไหมครับ
เซอร์ลอยครับ สเตียรอยไม่ใช่ครับ
เซอร์ลอยนี่คือเป็นสะโพกใช่ไหมสะโพกของวัวใช่ไหมครับ โอ้โหจุ่มแจ่วนี่มันยิ่งน่ากิน เด็กๆวัยรุ่นน่าจะชอบกิน
ยำหมูสับทะเลมะเขือเผาอยากให้ทุกคนได้ทานมะเขือเผาได้โดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยทานมะเขือเผากันยกเว้นผู้ใหญ่ให้ทานง่ายขึ้นยำทะเลหมูสับมะเขือเผาเนี่ยอยู่ที่120 บาท
คือให้ลูกค้านี่คือให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ให้อย่างนี้เลยครับนี่คือสัดส่วนจริงทุกอย่างแบบนี้
120 บาท
120
กำไรเหรอครับเนี่ย คือคุณต้องขายอย่างนี้เจ้าอื่นเขาก็ตายกันหมดดิ เพราะว่าขายไม่ได้ดิครับ ไม่ขมเด็กๆก็กินได้ หอยแมงภู่ชิลี
ข้าวใช้เนื้อสเต็กเซอร์ลอยเป็นแกงเขียวหวานราดแกงเขียวหวานของเราเป็นสูตรเข้มข้นข้าวเขียวหวานสเต็กเซอร์ลอย89 บาท
ข้าวนี่เป็นข้าวอะไรครับ
เป็นข้าวหอมมะลิ 100% ครับ
เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ เนื้อซอลอยเข้ากับเขียวหวานมากๆเลย นุ่มมากๆ
หมูสันนอกหม่าล่าเราก็ใช้ซอสหม่าล่าสูตรเข้มข้นเนี่ยหมักเพิ่มเข้าไปด้วยเมนูนี้เนี่ยถึงแม้จะมาใหม่แต่ลูกค้าถามหาบ่อยมากสเต็กสันนอกหมูหม่าล่าเนี่ยอยู่ที่89 บาท
เป็นซอสหม่าล่าเนาะไม่ใช่แมวล่านะครับ
ไม่ครับหมาครับ
มันคือหม่าล่า
ใช่มันคือหม่าล่า
<laughs> มุกฝืดมากเลยนะครับเราสองคนเนี่ย มุกแบบคนแก่มากเลยสำหรับคนที่ทานเนื้อไม่ได้เป็นหมูสันนอกหม่าล่าเผ็ดไหมครับ
สุดยอดครับ
เผ็ดมากขอน้ำครับน้ำ
สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลใช้กุ้งไซส์เดียวกับกุ้งซอสเกาหลีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นกุ้งไซส์ใหญ่หอยแมลงภู่นะครับที่เป็นหอยชิลีตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีปลาหมึกด้วยสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล89 บาท
อันนี้คือบะหมี่
อันนี้คือสปาครับสปาเกตตี้ครับ
อ๋อนี่สปาเกตตี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ลวกเส้นกำลังดีนะครับ
ครับ
มีวิธีการลวก
เนาะ รสชาติขี้เมามันถึงกุ้งให้เยอะมากเหมือนเดิมเลยนะครับทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกหอยคือให้แบบแน่นๆมากเลยจานนี้เท่าไหร่นะครับ
89
คือผมแนะนำให้คุณต้องขึ้นราคาดีกว่านะเดี๋ยวกลัวจะไม่ได้กำไรคือราคาแบบนี้กินได้ทุกวันเลยนะแล้วก็ได้ของดีๆแบบนี้นะครับ
ฝากร้านครัวบ้านปุญญาด้วยนะคะ
หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับคนที่อยู่ใน comfort zone อยากจะก้าวออกมาเพื่อที่จะเจอกับอิสรภาพที่แท้จริง
สำหรับร้านครัวบ้านปุญญานะครับช่องทางการสั่งนะครับก็จะมี Grab Food Food Panda Line Man Robinhood Facebook Line แอด
รายละเอียดครัวบ้านปุญญาไว้ด้านล่างก็เข้าไปติดตามกันได้ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์ถ้าไม่ชอบก็กด dislike 2 ครั้งคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ฝากกดติดตามช่องแก้ววอล์กเกอร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ทำไมถึงชื่อร้านครัวปุญญา
ได้คุณแก้วอย่างนี้แหละ
ผมชอบกินหอยมากเลยครับ
เด้งในปากเลยนะ
ใช่
ฝากกดติดตามช่องแก้ววอล์กเกอร์ด้วยค่ะ
โอเค
อ่ะ 1 2 3
ฝากกดติดตามช่องแก้ววอร์คเกอร์ด้วยค่ะ